สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับมาตอบคอมเมนต์นะครับว่ามะละกอต้นมะละกอตัวผู้นั้นเป็นอย่างไงนะครับ นี่เลยครับ นี่คือต้นมะละกอตัวผู้นะครับ แต่ต้นมะละกอตัวผู้ตัวเนี้ย กลายพันธุ์แล้วนะครับ กลายพันธุ์จากตัวผู้เนี่ยกลายพันธุ์เป็นกระเทยนิดๆนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเขากลายพันธุ์แบบไหนนะครับ มีเหตุผลตรงไหนบ้างทำไมเขาต้องกลายพันธุ์นะครับ ตัวผู้จริงๆเนี่ยดอกของเขาจะเป็นพวงๆนะครับ เป็นพวงแล้วก็ก้านเนี่ยยาวๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้เข้ามาดูใกล้ๆนะครับว่าเขากลายพันธุ์เพราะอะไร และ ที่เขากลายพันธุ์นะกลายพันธุ์เป็นตัวมิเป็นกระเทยนะแบบไหนนะครับ พาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับว่า ต้นมะละกอตัวผู้ที่กลายพันธุ์น่ะเป็นแบบไหนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีลูกนะครับมะละกอตัวผู้นะครับ มีแต่ดอก แล้วก็เป็นพวงยาวๆนะครับ ตอนนี้เขากลายพันธุ์หนึ่งที่เขากลายพันธุ์ก็คือเพราะว่าเราตอก ไม้ลงไปที่โคนต้นเขานะครับ 2-3 จุดนะครับ เราตอกตั้งแต่เล็ก ๆ เลยนะครับ อันนี้เป็นรอยแรก อันนี้เป็นรอยที่2นะครับ รอยที่3เขาก็กลายพันธุ์นะครับ กลายพันธุ์แบบไหนก็คือว่า ทำให้เขาเนี่ยออกลูก และก็ลูกค่อนข้างที่จะใหญ่และก็ยาวนะครับ เห็นไหมครับ ปกติลูกใหญ่และก็ยาวเนี่ยจะต้องเป็นมะละกอสมบูรณ์เพศหรือว่ากระเทยนะครับ เนี่ย อันนี้ ถ้าเป็นมะละกอตัวเมียนะครับ ลูกของเขาเนี่ยจะป้อมๆสั้น ๆนะครับ แต่เนี่ยเขากลายพันธุ์จากตัวผู้ พูดง่ายๆกลายพันธุ์จากตัวผู้จะเป็นสมบูรณ์เพศให้ได้นะครับ เนี่ยครับเราก็ดูสังเกตดูนะครับเนี่ยดอกของเขาเนี่ย จะ เป็นเกลียวนะครับ แล้วก็มีลูกอยู่ข้างใน เขาพยายามจะกลายพันธุ์เป็นหลายๆพันธุ์นะครับ จะกลายพันธุ์เป็นตัวเมียบ้าง เป็นกระเทยบ้างนะครับ แต่สิ่งที่เขากลายพันธุ์ออกมาเนี่ยคือที่ชัดเจนก็คือเป็น สมบูรณ์เพศนะครับ สมบูรณ์เพศก็คือเป็นกระเทยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูได้นะครับตอกไม้ ลงไปแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เราสามารถตอกเพิ่มได้อีกนะครับ กระตุ้นหนึ่งทำให้เขาออกลูกได้เยอะขึ้น ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีลูกนะครับมะละกอตัวผู้นะครับ ตอนนี้เขาออกลูกแล้วก็เป็นลูกที่ยาวแล้วก็ใหญ่นะครับ ลูกนี้ใหญ่มากนะนี่กำแล้วยังไม่มิดเลยนะครับเนี่ย กำแล้วนะครับกำได้ครึ่งลูกนะครับ ใหญ่มากนะลูกนี้นะครับ แล้วบางลูกเนี่ยก็ยาวมากนะครับ อันเนี้ย1 คืบเห็นไหมครับ1 คืบเนี่ย2 คืบก็ยังไม่สุดเลยนะครับ บางลูกเนี่ยคือยาวมากเหมือนลูกเนี้ยคือยาวมากๆเลยครับเนี่ยครับ2 คืบกว่านะครับ ก็ถือว่ายาวนะครับ นะครับเขากลายพันธุ์นะครับ เนี่ยกลายพันธุ์ก็คือดอกของเขาเนี่ย จะเริ่มกลายเป็นสมบูรณ์เพศ หรือเป็นดอกกระเทยนะครับ เนี่ยมาให้ดู ดอกเนี้ยนะเห็นไหมลูกเนี้ย เห็นไหมครับเขาจะเป็นเหมือนกับมะละกอตัวเมียกลมๆนะครับ แล้วก็มี ในดอกหนึ่งดอกเนี่ยเขาจะมีลูกอยู่ข้างในเห็นไหมครับ เขาพยายามจะกลายพันธุ์เป็นตัวเมียบ้าง พยายามจะกลายพันธุ์เป็นกระเทยให้ได้นะครับเพราะเราไปกระตุ้นเขา มาดูดอกนี้นะครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ ดอกนี้เห็นไหมครับ มีเกสร สีเหลืองอยู่ข้างในใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ดอกเนี้ยมีเกสรสีเหลืองอยู่ข้างในเกสรสีเหลืองนี่ก็คือมะละกอสมบูรณ์เพศนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นกระเทยกระเทยก็เป็นมะละกอในท้องตลาดที่คนกำลังนิยมกันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จากตัวผู้ ที่ มีแต่ต้นจะไม่มีลูกแล้วนะครับ แต่เรากระตุ้นเขาตั้งแต่เล็ก ๆ เลย เขายังโตยังยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเขากลายพันธุ์ได้ ประสบความสำเร็จนะครับ